สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน กลับมาแล้วเด้อ สาวอีสานในอเมริกาค่ะพี่น้องบ่พ้อกันโดนเป็นเดือนแล้วเนาะเออบ่ได้เฮ็ดคลิปนะคะยากยังดอกยากลูกยากเต้าละแล้วก็ หลายสิ่งอย่างพี่น้องหลายสิ่งอย่าง อืมเป็นจั่งซี้ล่ะ เอ้ามื้อนี้มาแล้ว วันนี้ก็อ่าได้ตำซั่วกุ้งดองน้ำปลากวนสู่พี่สู่น้องกินนะคะ มาเด้อมา เดี๋ยวก่อนอย่าวางซั่นจั่งซี้เถอะ อันบ่ได้เฮ็ดคลิปโดนหลายก็เป็นอันเงอะๆงะๆเด้บ่แม่นหยังดอก อืม อันนี้ดองไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วตั้งใจคักว่า วันนี้ยังไงก็ต้องทำคลิปนะ เพราะว่าคิดฮอดหลายนะ อืม นะ กุ้งดองไว้ตั้งแต่เมื่อคืน เป็นตาแซ่บบ่มาเด้อมา เอากินข้าวค่ะพี่น้อง แล้วก็มีอ่ายอดอ่อนทานตะวันนะคะ ตำกินกุ้งดองน้ำปลาก็ต้องกินกุ้งก่อนนะ อืมคิดฮอดคิดถึงกันบ่น้อพี่น้องเอ้ยบ่แม่นลืมกันไปแล้วติบ่ได้เฮ็ดคลิปโดนหลายเนาะโดนหายเนาะ มาค่ะ แล้ว ปุ่มใส่ เที่ยงพอดีกินข้าว ไปส่งอ้วนนอนแล้วก็ มาหา เฝ้าตำมัน สู่พี่สู่น้องกินล่ะ ดองกุ้งอัน มักดองหัวมันใส่น้ำ ถ้าเป็นกุ้งสดสดเลยก็ไม่กินหัวนะแต่ว่าถ้าเป็นกุ้งดองอร่อย เพราะว่าเคยกินของเกาหลีเขาใส่หัวนำนะมันมันมันแซ่บ ต้นอ่อนทานตะวัน มื้อนี้ แอล เอ หนาวฝนตก เป็นงงๆกับอากาศหยังวะ ก่อนหน้านี้ก็ร้อน มาเมื่อวานกับมื้อนี้หนาวฝนตก อ้วนอยากไปเล่น น้ำอยู่ในกะละมังหลังบ้านกะบ่ให้ลูกออกไปนะมันหนาว งอแงแต่ว่านี่อยากเพิ่นอยากออกไปเล่นน้ำข้างนอกเล่นน้ำในกะละมัง หัวกุ้งแบบว่า ฉ่ำๆเนี่ย แซ่บ บ่ได้กินโดนแล้วก็ แซ่บอยู่ได้เนี่ย อืม สะเดิด แบบว่าเด้งๆแล้วเนี่ย ซื้อมาจากตลาดมื้อเช้าเนี่ย ต้นอ่อนทานตะวัน คืออยากเห็นเนาะ ก็จะเข้ากันกับตำซั่วแท้นอกว่า เสียงดูดหัวกุ้งหมา ลาวใส่ ช่วงนี้ก็ยากลูกยากเต้าโอจริงก็ สิเป็นช่วงแบบว่า ไปเข้าโรงเรียนใหม่หยังซี้นะพี่น้องก็ หลายอย่างอะนะอืม แล้วก็ จบการศึกษาพู้นเดะซุมื้อนี้ <laughs> เด็กน้อยอั่นเตรียมอนุบาลจบการศึกษาก็มีเดะ เด็กลูก ตอนน้อยก็ยากจั่งหนึ่ง พอเริ่มใหญ่มาก็ยากอีกจั่งหนึ่งค่ะพี่น้องยากคนละแบบตามวัยเขาเนาะ ตามวัยตามพัฒนาการ ดองน้อยโพดกุ้ง ย้านเจ้าของกินบ่เบิดก็เลยอ้อดองส่ำนี้ล่ะ ดองแล้วท่าน จ่งไว้กินอีกมื้ออื่นมันก็สิบ่แซ่บนะมันสิ เป็นอีกรสชาติหนึ่งมันสิบ่แบบว่าคือแบบดองไว้คืนหนึ่งมันสิแซ่บพอดี แล้วก็มีไอ้เนี่ย ชิมครีมชีสทุเรียน กินกับกาแฟ กินแล้วก็สิกินเค้กเฮ็ดไว้เมื่อคืนดอกว่า ทุเรียนแบบว่า ในตู้ช่องฟรีซก็มีอีก เผ็ด ทำเนื้อ เผ็ด ผักยงข้าวก่อน ขอบคุณเด้อพี่น้อง ที่ยังคิดฮอดคิดถึงกันอยู่พี่น้องบางคนกะมาคอมเมนต์หาเด้อคอมเมนต์หาจังใดกะสิพยายามกลับมาเฮ็ดคลิปตลอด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 ได้ได้สัญญาเลย แล้วก็ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ